กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับเกม week ที่สองคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านและกันมาเยือน Chelsea ครับคู่นี้ฮะฟอร์มหลังสุดเกมเปิดสนามของทั้งคู่นะฮะปืนใหญ่อาร์เซนอลแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของ Chelsea นั้นเกมเปิดสนามฟอร์มดุมากฮะเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูผลการแข่งขันย้อนหลังเมื่อสามฤดูกาลก่อนกันนะครับเริ่มกันที่ฤดูกาลเริ่มกันที่ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เกมแรก Chelsea เอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้สามประตูต่อสองเกมที่สองอาร์เซนอลกลับมาชนะ Chelsea ในบ้านสองประตูต่อศูนย์และในปีนั้นนะครับมีการแข่งขันยูโรปาลีกฮะ Chelsea เอาชนะอาร์เซนอลไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกอาร์เซนอลแพ้ให้ Chelsea หนึ่งประตูต่อสองเกมที่สองจบด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับและในปี สองพันยี่สิบ ครับโคจรมาพบกันในศึก เอฟ เอ ครับผลปรากฏว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะ Chelsea ไปได้สองประตูต่อหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมแรกอาร์เซนอลเกมแรกอาร์เซนอลเอาชนะ Chelsea ไปได้สามประตูต่อหนึ่งเกมที่สอง Chelsea แพ้ให้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูสถิติการพบกันของผู้จัดการทีมทั้งสองคนกันนะฮะเริ่มมาที่ทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลอาร์เตต้าคุมทีมพบ Chelsea จำนวนห้าครั้งผลปรากฏว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนสถิติที่พบกับทูเคิลหนึ่งครั้งผลปรากฏว่าอาร์เตต้าเอาชนะไปได้ครับส่วนทางฝั่งของ Chelsea อย่างโทมัสทูเคิลเกมที่พบกับอาร์เซนอลจำนวนหนึ่งเกมแพ้ให้กับอาร์เซนอลฮะสถิติที่พบกับอาร์เตต้าหนึ่งเกมผลปรากฏแพ้ไปครับส่วนสถิติที่พบกันของทั้งสองคู่นี้นะฮะปืนใหญ่อาร์เซนอลกับ Chelsea เคยโคจรพบกันแล้วทั้งหมดห้าสิบแปดเกมเป็นฝั่งของอาร์เซนอลชนะไปได้ยี่สิบสองเกม Chelsea ชนะไปได้สิบเก้าเกมและจบด้วยการเสมอกันไปสิบเจ็ดเกมครับผลประตูรวมในการยิงกันทั้งหมดห้าสิบแปดเกมที่พบกันอาร์เซนอลทำได้ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดประตู Chelsea ทำได้เจ็ดสิบแปดประตูครับสถิติต่อไปครับการเป็นเจ้าบ้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อพบกับ Chelsea ทั้งหมดยี่สิบเก้าครั้งผลปรากฏว่าอาร์เซนอลเอาชนะไปได้สิบสี่ Chelsea บุกมาชนะได้หกและจบด้วยการเสมอกันไปเก้าครั้งครับประตูรวมที่อาร์เซนอลทำได้ทั้งยี่สิบเก้าเกมในการเป็นเจ้าบ้านยิงได้สี่สิบสามประตูส่วน Chelsea นั้นบุกมายิงได้ถึงสามสิบสามประตูครับมาดูนักเตะที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมทางฝั่งของอาร์เซนอลกันนะครับเริ่มมาที่นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับอย่างแบร์นด์เลโน่ฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ในตำแหน่งกองหลังสามตัวเริ่มกันที่คนที่หนึ่งครับอย่างเทียนี่ราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ครับนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เกมล่าสุดนั้นมีเกมลุกนะครับเล่นได้ค่อนข้างที่จะน่าจับตามองเลยอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งกองหลังที่หวังคะแนนนอกจาก clean sheet อาจจะมีแอสซิสต์ประกอบให้ด้วยได้นะครับนักเตะคนต่อไปในตำแหน่งกองหลังนักเตะในตำแหน่งแบ็กขวา ราคาสุดประหยัดครับแชมเบอร์ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับนอกจากจะหวัง clean sheet แล้วแชมเบอร์ก็ยังมีโอกาสเติมเกมรุกขึ้นไปหวังแอสซิสต์ได้อีกฮะและนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวครับที่อาร์เซนอลซื้อเข้ามาใหม่อย่างเบนไวท์ราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับก็น่าจะเป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าจะการันตีเพราะอาร์เซนอลจ่ายเงินไปถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ซื้อตัวมาช่วงออกสตาร์ทยังไงก็ต้องส่งลงสนามน่าจะเป็นตัวหลักของทีมในอีกหลายเกมเลยครับแล้วมาต่อกันที่นักเตะในตำแหน่งตัวรุกที่น่าสนใจและน่าจับตามองในช่วงนี้ฮะช่วงนี้ก็คงเหลือตัวรุกในตำแหน่งกองหน้าอยู่ไม่มากครับโดยเฉพาะโอบาเมยองกับลากาเซตนะครับสองตัวนี้เพื่อนๆกันยังไงก็ต้องลองติดตามข่าวกันดูครับว่าจะสามารถลงในเกมนี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วนั้นมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นไม่สบายครับไม่ได้ลงสนามในเกมที่แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับดังนั้นในชั่วโมงนี้อาร์เซนอลนักเตะในตำแหน่งตัวรุกก็เลยเหลือตัวเลือกให้ไม่มากครับตัวที่หนึ่งฮะก็คงต้องยกฝากความหวังไว้ที่กับเปเป้ครับราคาตอนนี้ตกลงมาเหลืออยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ฮะครับนึกถึงตัวรุกของอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่เปเป้ครับตัวที่สองครับยกให้กับบูโกโยซาก้านักเตะในตำแหน่งตัวรุกอีกหนึ่งตัวราคา หกจุดห้า ฮะเกมที่แล้วได้รับโอกาสลงเป็นตัวสำรองลงสนามไป สามสิบเอ็ด นาทีครับเกมนี้คิดว่าอาร์เตต้าอาจจะจับบูโกโยซาก้าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้ครับและนักเตะตำแหน่งตัวรุกตัวสุดท้ายสมิธโลฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า กองกลางตัวรุกคนนี้นะครับเกมที่แล้วลงสนามไปเต็ม เก้าสิบ นาทีเกมนี้ครับคิดว่าสมิธโลก็น่าจะมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งครับดังนั้นเพื่อนๆสนใจนักเตะตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับของอาร์เซนอลลองพิจารณาจากรายชื่อนักเตะชุดนี้ดูได้นะครับมาดูฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง Chelsea ครับนักเตะที่น่าสนใจและพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมฮะเริ่มกันที่นักเตะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับเมนดี้ราคา หกจุดศูนย์ ครับเกมแรกที่ชนะคริสตัลพาเลซไปเมนดี้ก็เก็บไปได้หนึ่ง clean sheet ครับต่อกันที่นักเตะตำแหน่งตัวรับครับก็ต้องขอออกตัวบอกไว้ก่อนเลยครับว่านักเตะของ Chelsea นั้นก็เป็นอีกหนึ่งทีมฮะที่มีการ rotation ค่อนข้างสูงก็เลยจะขอเน้นเลือกนักเตะที่คิดว่ามีโอกาสลงสนามสูงไว้ก่อนครับเริ่มไปที่นักเตะในตำแหน่งกองหลังครับอย่างลูดิเกอร์ฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับเกมที่แล้วก็เก็บไปได้หนึ่ง clean sheet ครับลงสนามไปเต็ม เก้าสิบ นาทีนักเตะต่อไปครับเป็นตัวที่ค่อนข้างกำลังร้อนแรงอย่างกองหลังเซนเตอร์ซาโลบาฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เกมล่าสุดก็เก็บไปได้หนึ่ง clean sheet แถมทำได้อีกหนึ่งประตูครับช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนแรงมากๆคิดว่าทูเคิลคงจะให้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับส่วนนักเตะคนต่อไปครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายบางครั้งถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายนะครับอย่างอลองโซฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ชั่วโมงนี้ในตำแหน่งกองหลังต้องยกให้เขาเลยครับนะจอมปั่นฟรีคิกอีกหนึ่งคนอลองโซเกมที่แล้วสามารถทำได้หนึ่งประตูกับลูกฟรีคิกสุดสวยเกมนี้คิดว่าอาจจะได้รับโอกาสลงสนามแต่ก็มีความเสี่ยงที่อาจจะถูก rotation เช่นเดียวกันครับเพราะยังมีเบนชีเวลคอยสอดแทรกขึ้นมาในตำแหน่งนี้ครับเพื่อนๆก็ต้องชั่งใจกันดูให้ดีฮะมาต่อกันที่นักเตะในตำแหน่งตัวรุกครับชั่วโมงนี้คิดว่าตัวที่ค่อนข้างจะเสถียรที่สุดก็แอบมองไปที่เมสันเมาส์ฮะราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้ นักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งคนครับที่มีทั้งลูกฟรีคิกและลูกเซตพีซในบางจังหวะก็เป็นตัวความหวังอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งตัวรุกของ Chelsea และคิดว่าน่าจะรับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับมาต่อกันที่นักเตะในตำแหน่งตัวรุกตำแหน่งต่อไปยกให้ตีโอแวร์เนอร์ฮะกองหน้าในราคา เก้าจุดศูนย์ ที่คิดว่าถึงจะมีการมาของลูกากูแวร์เนอร์ก็อาจจะยังได้รับโอกาสลงสนามแต่อาจจะถูกถ่างไปเล่นเป็นตัวริมเส้นมากขึ้นก็คิดว่าแวร์เนอร์ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งตัวรุกของ Chelsea ครับและตัวสุดท้ายคิดว่าค่อนข้างจะมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรแต่ชั่วโมงนี้ฮะเมื่อซื้อมาแล้วครับแฟนๆก็คงจะหวังว่าลูกากูจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้ซึ่งก็มีความเสี่ยงครับที่อาจจะไม่ได้ลงดังนั้นเพื่อนๆต้องชั่งใจดูให้ดีครับแต่ผมขอยกให้มาติดหนึ่งในสามในตำแหน่งตัวรุกที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกของนักเตะ Chelsea ครับถ้าเพื่อนๆสนใจใช้บริการนักเตะของ Chelsea ก็ลองพิจารณารายชื่อนักเตะชุดนี้ดูได้ครับอย่างไรแล้วเพื่อนๆหลังจากรับชมคลิปนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะมีเวลาในการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนจะถึงวันกำหนดส่งทีมในการหาข้อมูลครับที่ว่าลูกากูหรือนักเตะคนอื่นจะได้รับโอกาสลงสนามหรือไม่ครับยังไงสุดท้ายแล้วก็หาข้อมูลให้ดีนะฮะก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับเอาข้อมูลจากบริษัทรับพนันถูกกฎหมายมาฝากกันครับเริ่มกันที่ฝั่งของอาร์เซนอลนะครับทายว่าอาร์เซนอลชนะวางหนึ่งคืน ห้าจุดศูนย์ศูนย์ รวมทุนทายว่าเสมอกันวางหนึ่งคืน สามจุดเจ็ดสี่ รวมทุนและทายว่า Chelsea ชนะวางหนึ่งคืน หนึ่งจุดแปดสอง รวมทุนครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคู่ระหว่างปืนอาร์เซนอลพบ Chelsea นะครับขอให้เพื่อนๆนั้นเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันให้ถูกคนในการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกและแฟนตาซีของ GG LIVE นะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ